สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะค่ะ เช้านี้ยายกรพาพี่น้องเข้าสวนเก็บผักกินกับป่นจ้า ผักข้างบ้านอีหลีเด้อค่ะนี่ ค่ะ ปลูกผักข้างบ้านจริงๆเลยนะคะ นะคะพี่น้อง เก็บเอา ก่อนสิไปเก็บเอาผักบัวพี่น้อง ข้างห้วยพุ้นแหมจ้ะ ผักบัวโหระพาเนาะจ้ะ นี่ค่ะ <coughs> เอาผักอันนี้พร้อมพี่น้อง เอาผักแป้นพร้อมเนาะจ้ะ ยังไม่ระวังลื่นตกห้วยเด้อยายกรเอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ เดี๋ยวพาพี่น้องตัดผักไปกินกับปุ่นปลาค่ะ ฝนกะรินพี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ะ ฝนตก ต้องรีบเก็บค่ะ เอาแต่พอกินค่ะพี่น้อง ยายกรบ่ได้เก็บหลายดอกจ้ะ มาเก็บเอาชะมิดเหล้ากันค่ะ ชะมิดเหล้าในกระถางนี่ก็งามงามพี่น้องเอ้ย นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อน ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง พี่น้อง งามงามค่ะพี่น้อง ค่ะ งามแฮงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนตัดเอาเป็นกอๆนั่นนี่ อึ๊บ นี่ น้อง สองกอพอเนาะจ้ะ เหลือเฟือค่ะนี่ เหลือเฟือ ค่ะ ชะมิดเหล้างามคักพี่น้อง ปลูกใส่กระถางนะจ๊ะ อ่ะ ตอนนี้เรามาเอาดอกผักพี่น้อง ดอกผักสดๆเลยค่ะ เอาถอนละต้นนี้ พี่น้อง ต้นใหญ่ๆ อวบๆ นะคะ พี่น้อง สดๆ งามๆ เลยจ้า เอาแต่พอกินค่ะพี่น้องคะ ผักกาดน้อยยายกรบ่ไปเก็บดอกมื้อนี้ เอาค่ะ ไปพี่น้อง หัวแรดิช หัวแรดิชก็บ่อยากจ้ะ มื้อวานยายกรต้มแล้วเนาะจ้ะ เอา เด็ดเอายอดโหระพาซะหน่อยสิ ยอดโหระพางามๆ พี่น้อง ไปกินกับป่น วันนี้ยายกรป่นปลา ป่นปลาสลิดไหมคะ ใส่ผักกะแยงมื้อนี้นะ ขอบอกว่าแซ่บนะคะ แฮงเก็บแฮงป่งได้ค่ะนี่ก็ได้ พี่น้อง จ้าพี่น้อง แค่นี้ยายกรก็ได้ผักพอกินแล้วจ้า เอาแต่พอกินเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งยอดฟักทองงามงามพี่น้อง แต่ยายกรบ่เก็บดอกจ้า เดี๋ยวมื้อใดยายกรแกงหน่อไม้เนาะจ้า มื้อใดยายกรแกงหน่อไม้ ก่อนสิพาพี่น้องมาเด็ดเอายอดฟักทองไปใส่เนาะจ้า ใหญ่ไวพี่น้อง สูงสุบลืบสุบลืบขึ้นคราวเดียวเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า กาดน้อยบ่เก็บจ้าพี่น้อง เนาะค่ะ บ่เก็บผักกาดน้อย นี่ผักกาดยายกรเพิ่งแปะ ไปค่ะพี่ชมขึ้นบ้านกันจ้า มาค่ะพี่น้อง ลงมือกินข้าวกันจ้า กับข้าวยายกรสิสับแล้วเรียบร้อยนะคะ มื้อนี้ป่นปลาสลิดพี่น้อง ป่นปลาสลิดกับข้าวเหนียวเด้อค่ะ ข้าวเหนียว ผักแกล้มกะสดๆ จากสวนนะคะ สดๆ จากสวนเลยพี่น้อง อาหารของยายกรมื้อนี้เนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องมาลงมือกันนะคะ สำหรับผู้ใดชอบคลิปวิดีโอยายกรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า